สวัสดีค่ะทุกคนก็กลับมาพบกันเช่นเคยนะคะกับช่อง KYOTO series วันนี้ KYOTO ก็จะมาสปอยซีรีส์เกาหลีเรื่องเปิดแฟ้มสัญญารักในตอนที่ 13 ให้ทุกคนฟังกันนะคะถ้าพร้อมแล้วเราไปรับฟังการสปอยกันได้เลยค่ะจีโฮเห็นรถกำลังพุ่งชนคุณยูจึงรีบวิ่งเข้าไปกอดแล้วพาเธอหลบทำให้คุณยูปลอดภัยส่วนคนร้ายก็ขับหนีไปทันทีคุณยูเห็นจีโฮได้รับบาดเจ็บเพราะช่วยเธอก็ตกใจกวางนำมาเห็นจีโฮได้รับบาดเจ็บจึงพาเขาส่งโรงพยาบาลหลังนางเอกรู้เรื่องก็รีบมาโรงพยาบาลทันทีกวางนำบอกนางเอกว่าจีโฮช่วยชีวิตคุณยูเอาไว้เมื่อเห็นจีโฮเธอก็รีบเข้าไปหาด้วยความเป็นห่วงว่าเขาเป็นอะไรหรือเปล่าจีโฮบอกต้อง CT สแกนแต่ผมแข็งแรงดีก็เลยไม่เป็นอะไรนางเอกเลยตีแขนไปหนึ่งทีที่ทำให้เธอเป็นห่วงแทบแย่พยาบาลจึงเตือนเขาแขนหักต้องใส่เฝือกค่ะจีโฮมองหน้านางเอกยังห่วงใยก่อนเดินตามพยาบาลไปทำเอานางเอกสงสัยทำไมเขาทำหน้าแบบนั้นนะใส่เฝือกเสร็จจีโฮก็บอกนางเอกว่าเขาไม่น่าต้องนอนโรงพยาบาลนะถ้าปล่อยไว้เดี๋ยวมันก็หายเองนางเอกบอกคุณแขนหักนะจากนั้นก็แซวที่คุณบอกว่าติดงานแต่จริงๆคุณมาหาฉันใช่ไหมมีนาถึงได้ตั้งใจพูดเย็นชากับฉันคุณยูเข้ามาขอบคุณจีโฮที่ช่วยชีวิตเธอไว้ส่วนรถที่ชนแล้วหนีเธอให้ปากคำกับตำรวจไปแล้วแต่เขาโทรหาเธอก่อนหน้านี้มีเรื่องอะไรหรอนางเอกสงสัยจีโฮโทรหาคุณยูทำไมจีโฮเลยต้องบอกไปว่าก็เธออยู่กับคุณผมเลยคิดว่าจะโทรไปทักทายนางเอกบอกไม่ต้องก็ได้คุณยูจะจ่ายค่ารักษาพยาบาลและหาคนมาดูแลให้แต่จีโฮก็ปฏิเสธนางเอกจึงบอกฉันจะดูแลเขาเองและให้คุณยูกลับไปก่อนจีโฮจะได้พักแฮจินคิดถึงสิ่งที่นางเอกเล่าว่าเธอคือโปรเจกต์ใหญ่ของอีนากรุ๊ปและเขากับเธอไม่ได้อยู่ในฐานะเดียวกันรากเหง้าของเธอแตกต่างกันตั้งแต่แรกพวกเขาจึงใช้เธอเพื่อให้ได้สิ่งที่ต้องการพวกเขาต้องการเธอแค่นั้นทำให้แฮจินรู้ว่าที่ผ่านมานางเอกคงลำบากมากจึงโทรถามแม่ว่าธุรกิจมันสำคัญที่ต้องบังคับให้เขาแต่งงานเลยหรอเมื่อแม่บอกว่าสำคัญทุกคนแต่งงานก็เพราะสำคัญเขาต้องทำตัวดีๆด้านจีโฮก็พยายามอธิบายให้นางเอกฟังแต่ก็โดนเธอแกล้งให้ดื่มน้ำเลยถามว่าโกรธเขาหรอนางเอกตอบว่าทำไมทำแบบนั้นคุณมี100ชีวิตหรือไงกระโดดลงไปทำไมและไม่ได้ขออนุญาตเธอด้วยซ้ำจีโฮยอมรับผมไม่มีเวลาขออนุญาตแล้วจะให้ผมขอใครล่ะแต่เมื่อเห็นนางเอกทำหน้าโกรธเลยคิดได้ขออนุญาตจากคุณครับแต่ตอนนี้ผมยังไม่หิวเลยนางเอกก็ยังงอนไม่เลิกรู้ไหมว่าฉันกังวลแค่ไหนฉันไม่รู้ด้วยซ้ำว่าคุณมาที่โรงพยาบาลได้ยังไงไหนบอกว่าจะไม่ทำให้ฉันเป็นห่วงจีโฮขอโทษผมจะพยายามให้มากกว่านี้นางเอกกุมมือแล้วบอกแบบนี้ไม่ดีหรอกเลิกทำตัวห่างเหินกันสักทีที่ผ่านมาฉันรู้สึกแย่เพราะคิดว่าเป็นความผิดของฉันดังนั้นถือโอกาสนี้พึ่งฉันเถอะค่ะฉันจะแก้ปัญหาให้ดีเลยฉันจะให้คุณได้เห็นคุณค่าจริงๆของแฟนทำเอาจีโฮถึงกับร้องว้าวดีครับนางเอกเห็นเสื้อจีโฮ ก็รู้สึกว่าแบบนี้ไม่ได้ต้องเป็นออร์แกนิก 100% จากนั้นก็ให้เขารอเธอไม่นานก็กลับมาพร้อมเสื้อผ้ามากมายเสื้อสีไหนดูไม่เหมาะกับเขาเธอก็คัดออกพูดจบก็ถอดเสื้อจีโฮจีโฮกลัวไม่เหมาะเลยบอกผมทำเองได้นางเอกเข้าใจจีโฮเห็นนางเอกยืนมองเลยถามคุณจะดูหรอนางเอกจึงขอตัวไปอยู่ในห้องน้ำด้วยความเขินหลังจากนั้นนางเอกก็จัดแจงเอาต้นไม้สีเขียวมาวางไว้ที่ห้องเพื่อให้ดูสดชื่นและทำหน้าที่ดูแลคนป่วยจนจีโฮชมสว่างสดใสขึ้นมากๆขอบคุณนะครับด้านแฮจินก็ตัดสินใจโทรบอกผู้จัดการให้นัดสัมภาษณ์ให้เขาหน่อยเขาอยากประกาศเรื่องเลิกกันทำให้ผู้จัดการเป็นห่วงแต่แฮจินบอกว่าเขาไม่เป็นอะไรแฮจินโทรหานางเอกเพื่อบอกว่าพรุ่งนี้จะมีข่าวว่าเราเลิกกันนะครับผมรู้สึกแย่เพราะคิดว่าทั้งหมดนี้เป็นความผิดผมเองคุณอยากเลิกทำงานนี้ไปแล้วและอยากมีชีวิตใหม่ผมรู้สึกว่าผมเป็นคนทำลายมันขอโทษนะครับนางเอกขอบคุณแต่ก็ไม่เข้าใจว่าเขาขอโทษเธอเรื่องอะไรแฮจินบอกตั้งแต่ต้นจนจบเลยครับนางเอกตอบว่านั่นเป็นนิสัยที่ไม่ดีเลยนะคุณต้องเสียสละตัวเองเฉพาะเวลาที่คุณแคร์ใครสักคนขอบคุณที่อยากทำให้ฉันมีความสุขแทนที่จะเป็นห่วงตัวคุณเองฉันจะคอยเชียร์คุณนะสู้ๆนะคะแม้แฮจินจะเสียใจมากแต่ก็ฝืนบอกคุณก็สู้ๆนะเมื่อพ่อรู้ว่าแฮจินเลิกกับนางเอกก็ไม่พอใจมากจึงบอกให้แม่พาแฮจินกลับมาทำงานที่บริษัทนี้เป็นโอกาสสุดท้ายท่านจะไม่ทนอีกแล้วทำให้พี่ชายไม่พอใจมาถามเลขาว่าอีนากรุ๊ปพูดเรื่องลูกสาวอีกไหมตั้งแต่เมื่อ13 ปีก่อนเลขาก็ไม่ตอบพี่ชายจึงรู้ว่าพ่อคงตั้งใจให้แฮจินสืบทอดธุรกิจแต่เขาจะปล่อยให้เป็นแบบนี้ไม่ได้เด็ดขาดหัวหน้าและทุกคนที่ทำงานมาเยี่ยมจีโฮเมื่อเห็นบรรยากาศในห้องก็แซวว่าแต่งซะเป็นบ้านใหม่หรือสวนรุกขชาติกันแน่เจ้าหน้าที่สืบสวนบอกว่าเธอลองให้คนสืบดูรถที่ชนเขาแต่ดูเหมือนเป็นรถที่ขโมยมาทำให้หัวหน้าแน่ใจว่าต้องมีการวางแผนไว้ก่อนแต่ไม่มีทางที่ผู้พิพากษาครอบครัวจะเป็นเป้าหมายได้ถึงความน่าประทับใจของจีโฮจะห่วยแตกพวกนั้นเห็นหน้าแล้วอาจอยากฆ่าเขาก็ได้ทำให้จีโฮหัวเราะหัวหน้าจึงบอกให้เขาลาพักนางเอกขอบคุณเพื่อนร่วมงานที่มาเยี่ยมจีโฮหัวหน้าจึงฝากให้นางเอกดูแลเขาให้ดีจีโฮเดินออกมาเลยชมว่าเป็นเพราะเธอเขาถึงมีคนมาเยี่ยมที่โรงพยาบาลนางเอกจึงพาเขาไปเข้าห้องน้ำภรรยาเก่าจีโฮมาเห็นก็ไม่กล้าเข้าไปเยี่ยมเอาของฝากเยี่ยมฝากไว้กับพยาบาลแล้วก็กลับไปคุณยูรู้ว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นไม่ใช่อุบัติเหตุจึงโทรหาประธานคังแต่เขาก็ไม่รับสายมีแต่เลขาที่โทรกลับมาบอกว่าท่านติดประชุมสำคัญแต่ท่านบอกว่านี่เป็นการเตือนครั้งสุดท้ายทำให้คุณยูคิดว่าเขาพยายามกำจัดเธอนางเอกก็ด้วยพี่ชายแฮจินสงสัยทำไมประธานอีนากรุ๊ปไม่ให้เขาแต่งงานกับลูกสาวแต่งงานกับแฮจินไม่รอดหรอกประธานเลยบอกว่าพ่อของเขาน่าจะอยากให้ลูกชายคนเล็กทำให้พี่ชายไม่พอใจแฮจินหันหลังให้บริษัทเขาไม่คิดจะกลับมาหลังจากนั้นพี่ชายก็ชวนให้ประธานอีนากรุ๊ปร่วมมือกับเขาทำให้ประธานอีนากรุ๊ปพอใจมากแฮจินนั่งดูรูปเขากับนางเอกด้วยความเศร้าภรรยาเก่าจีโฮมาหาแฮจินและดื่มด้วยกันและบอกเรื่องที่จีโฮได้รับบาดเจ็บแต่เธอกลับไม่กล้าเข้าไปเยี่ยมขณะที่ทุกคนนั่งดื่มกันทนายก็ถามแฮจินว่าเขาปรารถนาอะไร แฮจินบอกก็ได้ดูแลเจมี่บ้างเวลาที่จำเป็น และพอคิดได้ว่าตอนนี้นางเอกไม่ใช่เจมี่แล้วจึงบอกว่าไม่มีอะไรทนายเห็นแฮจินดูเศร้าๆจึงบอกเรื่องการแสดงละครโรแมนติกเรื่องหน้าเอาเป็นเรื่องความรักล้วนๆฉันจะรอดูนะคะฉันเป็นแฟนนายเลยทำเอาแฮจินยิ้มพวกเขาดื่มด้วยกันต่อนางเอกโทรบอกกวางนำให้ไปดูคุณยูว่ายังมีชีวิตอยู่หรือเปล่าคืนนี้เธอจะนอนที่โรงพยาบาลเลยโดนกวางนำแซวที่จะนอนกับเขาหรอทำเอานางเอกเขินรีบวางสายทันทีจีโฮเห็นนางเอกนอนข้างล่างจึงบอกให้เธอขึ้นมานอนบนเตียงเขาจะนอนข้างล่างเองนางเอกจึงสั่งให้เขารีบนอนก่อนที่เธอจะโกรธจีโฮก็ทำตามอย่างว่าง่ายจีโฮเห็นนางเอกนอนไม่หลับก็เป็นห่วงนางเอกบอกฉันเป็นโรคนอนไม่หลับค่ะจีโฮจึงชวนเธอออกไปเดินเล่นแต่เมื่อเห็นนางเอกต้องลำบากเพราะต้องหลบคนที่คอยมองจึงบอกให้ถอดแว่นได้แล้วนางเอกจึงถอดแว่นและเดินคล้องแขนไปด้วยกันจีโฮเอาแขนมาจับมือนางเอกแล้วบอกว่าเดินสัก 2-3 รอบเดี๋ยวกูง่วงง่วงเมื่อไหร่ก็บอกผมแล้วกันนางเอกก็รับปากทั้งสองเดินยิ้มให้กันอย่างมีความสุขเมื่อกลับขึ้นมาจีโฮบอกให้นางเอกกลับห้องไปก่อนเขาขอเข้าห้องน้ำเมื่อนางเอกกลับห้องจีโฮจึงบอกหมอว่าเขาอยากออกจากโรงพยาบาลพรุ่งนี้แม้หมอจะบอกให้เขาอยู่ดูอาการอีก 2-3 วันแต่จีโฮก็ไม่ฟังเขาไม่อยากเห็นภรรยาต้องมาลำบากเพราะเขาเข้าโรงพยาบาลเมื่อมาเห็นนางเอกหลับก็ค่อยๆถอดแว่นให้และห่มเสื้อให้เธอยังห่วงใยวันรุ่งขึ้นเมื่อนางเอกตื่นก็บอกว่าหมอให้เขาออกจากโรงพยาบาลแล้วนางเอกรู้สึกแปลกๆจึงอยากคุยกับหมอแต่จีโฮก็ห้ามไว้เขาอยากกลับไปพักที่บ้านจากนั้นก็ให้เหตุผลว่าเขากลัวโรงพยาบาลด้านแฮจินก็บอกกับนักข่าวว่าตอนนี้เขาเลิกกับนางเอกแล้วที่ผ่านมาพวกเรารักกันจริงๆแต่เพราะได้รับความสนใจมากเกินไปและเหตุผลอื่นๆเราเลยตัดสินใจจากกันด้วยดีต่อไปนี้ได้โปรดอย่าไปรบกวนเธออีกเลยครับจีโฮเอาข่าวให้นางเอกดูพร้อมกับบอกแฮจินเป็นคนดีนะกวางนำและผู้จัดการส่วนตัวเห็นแฮจินยืนให้สัมภาษณ์คนเดียวเลยอยากไปยืนข้างๆผู้จัดการจึงบอกให้ทั้งสองไปดูเขาหน่อยแต่พอมาถึงแฮจินกลับบอกว่าเขาโอเคดีและให้ทั้งสองเอาของอร่อยกลับไปกินนางเอกจะซื้อของไปต้มโจ๊กให้จีโฮจีโฮได้ยินนางเอกจะต้มโจ๊กก็รีบห้ามมันมีโจ๊กสำเร็จรูปอร่อยๆอยู่นางเอกก็บอกไม่ได้จะทำโจ๊กก็ต้องออกไปซื้อของสดๆแล้วก็สับๆทำให้จีโฮนึกภาพว่าครัวบ้านเขาต้องเลอะเป็นแน่แล้วแขนเขาก็เป็นแบบนี้ช่วยเธอไม่ได้แน่นอนทำให้กวางนำแอบขำเบาๆแล้วก็ออกความคิดให้จีโฮไปอยู่บ้านนางเอกนางเอกก็ตกลงและบอกกวางนำให้ไปนอนบ้านจีโฮตอนนั่งรถกลับจีโฮก็แสนจะอึดอัดเพราะในรถมีแต่ข้าวของนางเอกเต็มไปหมดกวางนำแซวว่าจีโฮคงอยากไปอยู่บ้านนางเอกเขาแค่พูดเล่นแต่จีโฮก็ดูชอบใจนะนางเอกแก้ตัวแทนว่าจีโฮเป็นคนโรแมนติกเขาชอบอาหารทุกอย่างที่เธอทำให้คุณจีโฮคะฉันจะทำให้คุณทุกอย่างจนกว่าคุณจะหายดีจีโฮบอกไม่ต้องทุกอย่างก็ได้ครับกวางนำเลยแซวนี่แหละความรักเป็นความรักจริงๆผมซาบซึ้งมากจีโฮได้ยินกวางนำเรียกพี่ชายก็รู้สึกดีใจนางเอกบอกคุณยูว่าจีโฮจะมาอยู่ที่นี่สัก 2-3 วันและเธอจะดูแลเขาคุณยูไม่เห็นด้วยนางเอกจึงบอกให้หยุดเขาบาดเจ็บแขนก็เพราะคุณดังนั้นช่วงนี้ก็ทำใจซะคุณยูรู้สึกแปลกๆยิ่งเห็นกวางนามเอาเสื้อผ้ามาให้จีโฮแถมยังเรียกว่าพี่เขยก็รู้สึกไม่พอใจผิดกับนางเอกที่ยิ้มหน้าบานจนคุณยูไม่พอใจ จีโฮอยากพูดเรื่องคุณยูแต่นางเอกกลับบอกไม่ต้องสนใจเธอหรอกคิดซะว่าเธอเป็นเพื่อนบ้านก็ได้แต่เรื่องอุบัติเหตุชนแล้วหนีเป็นแค่อุบัติเหตุแน่หรอคุณยูมีศัตรูรอบตัวจีโฮไม่อยากให้นางเอกเป็นกังวลเลยบอกว่าน่าจะเป็นแค่อุบัติเหตุรถชนธรรมดาอย่าห่วงเลยคุณยูได้ยินนางเอกหัวเราะยังมีความสุขก็เข้ามาแอบฟังแต่บังเอิญจีโฮเปิดประตูออกมาและชวนมาทานของว่างตอนดึกด้วยกันคุณยูเลยลองทานสลัดพริกหยวกที่นางเอกทำและชมว่าสดและอร่อยดีจีโฮรู้ว่าคุณยูเป็นห่วงนางเอกจึงบอกว่าเราจะนอนเปิดประตูไว้ดีไหมเหมือนอยู่ร่วมกันไงทำให้คุณยูสงสัยว่าทั้งสองจะนอนด้วยกันหรอเล่นเอาจีโฮถึงก็บอกไม่ใช่นางเอกเลยคิดว่าเขากลัวการนอนคนเดียวจีโฮบอกไม่ใช่จากนั้นก็รีบราตรีสวัสดิ์แล้วเดินเข้าห้องไปคุณยูมองนางเอกและบอกว่าไม่ได้นางเอกเฉยๆใครบอกว่าฉันจะนอนกับเขาแล้วเดินเข้าไปนอนอีกคนคุณยูไม่พอใจจึงนั่งดักหน้าห้องทั้งสองไว้จีโฮคิดถึงคำพูดของผู้ช่วยที่บอกตอนที่คุณยูพานางเอกไปอยู่ต่างประเทศเพราะเธอโลภอยากเป็นคนสำคัญแต่อีก13ปีเมื่อเธอกลับมาเธอกลับบอกว่าอยากให้นางเอกกลับไปอยู่ในที่ที่ควรอยู่และชมว่านางเอกเป็นคนน่าทึ่งดีกว่าเธอเยอะทำให้ผู้ช่วยคิดว่าคุณยูก็ผูกพันกับนางเอกมากแต่พอได้ยินว่าการนัดดูตัวกับแฮจินล้มเหลวก็คิดว่าเธอร้องไห้เพราะถูกนางเอกทรยศแต่ไม่ใช่เธอกลับเป็นห่วงนางเอกจนจีโฮคิดว่านางเอกเป็นลูกสาวแท้ๆของเธอหรือเปล่าแต่ก็ไม่น่าเป็นไปได้จีโฮคิดเสร็จก็ล้มตัวลงนอนส่วนนางเอกเมื่อเห็นคุณยูหลับก็แอบย่องเข้าไปในห้องจีโฮแล้วให้เขาเงียบๆนางเอกบอกเหมือนคุณจะกลัวการนอนคนเดียวนะนอนลงสิคะจีโฮก็นอนลงอย่างว่าง่ายและบอกพรุ่งนี้ผมจะกลับบ้านแล้วนะครับคืนนี้เป็นคืนสุดท้ายแล้วอยู่เป็นเพื่อนผมจนหลับได้ไหมครับและบอกให้นางเอกนอนลงข้างๆเขาหลับเร็วๆนะนางเอกจึงเข้าไปกอดเขาจีโฮก็ค่อยๆเอามือตบไหล่เบาๆแล้วมองนางเอกหลับไปและหลับไปพร้อมกับเธอนางเอกคิดว่าเขาหลับจึงจะลุกขึ้นแต่โดนเขากอดเอาไว้และบอกว่าเธอดูสวยแม้จะไม่ได้แต่งหน้านางเอกยิ้มหลับอยู่ในอ้อมกอดของเขายังมีความสุขนางเอกเอาซุปกระดูกมาให้จีโฮพร้อมกับหลอดกะจะเอาคืนที่เขาเคยทำกับเธอตอนเธอเจ็บแขนแต่ต้องผิดหวังเมื่อจีโฮบอกว่าเขาถนัดทั้งสองมือจะกินให้อร่อยเลยครับทำให้นางเอกหัวเราะที่เธอไม่รู้จากนั้นก็ป้อนอาหารให้จีโฮและคุยกันอย่างมีความสุขเมื่อนางเอกออกไปข้างนอกจีโฮจึงขอคุยกับคุณยูและถามเธอตรงๆว่าเธอเป็นแม่แท้ๆของนางเอกหรือเปล่าคุณยูบอกเธอเป็นแค่พี่เลี้ยงจีโฮไม่เชื่อผมยังไม่ได้บอกนางเอกเธอคงตกใจมากถ้ารู้แม้นางเอกจะทำเป็นเย็นชากับคุณแต่เธอก็ยอมเสียเงินไปทั้งหมดเพื่อคุณแล้วพาคุณมาอยู่ที่นี่เธอเป็นห่วงคุณเสมอถึงแม้จะทำเหมือนไม่เป็นห่วงเขาไม่อยากเข้าไปยุ่งแต่อยากให้พวกคุณเข้ากันได้เขารู้ว่าอีนากรุ๊ปข่มขู่คุณยูนั่นหมายถึงนางเอกตกอยู่ในอันตรายด้วยหรือเปล่าคุณยูก็ทำเหมือนอุบัติเหตุชนแล้วหนีคุณยูก็รู้ดีว่ามันไม่ใช่นางเอกมาพบพี่ชายแฮจินพี่ชายบอกเขาอยากทำสัญญาที่เหมือนกับแฮจินแต่เมื่อเห็นนางเอกลุกขึ้นจึงพูดเรื่องคุณยูและเรื่องอุบัติเหตุรถชนว่ามันไม่ใช่เรื่องบังเอิญและหากนางเอกยอมทำสัญญาเขารอดตัวคุณยูก็รอดนางเอกก็ได้เงินได้ประโยชน์ทั้งคู่ และทำให้เธอกับคุณยูปลอดภัยทำให้นางเอกรู้สึกไม่สบายใจแฮจินเอาเงินชดเชยมาให้กวางนำตอนนี้เขาโอเคแล้วไม่ต้องมีบอดี้การ์ดและขอบคุณที่มาทำงานให้กวางนำคืนเงินให้เขาและขอบคุณแฮจินที่ให้เขาร่วมงานด้วยจีโฮกลับมาที่บ้านเขาตั้งใจขึ้นไปหาแฮจินกวางนำก็ขอตัวกลับแฮจินรู้ว่าจีโฮมีเรื่องจะพูดจึงชวนไปคุยที่ห้องแฮจินเห็นเจมี่ออกมาเลยบอกว่ามันคงติดใจจีโฮแน่ๆและเล่าเรื่องที่นางเอกบอกว่าจีโฮทำให้ลำบากใจส่วนเขาไม่ได้ทำแสดงว่าเธอรักจีโฮจากนั้นก็ขอให้จีโฮช่วยดูแลนางเอกดีๆด้วยไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นจีโฮรับปากไม่ต้องห่วงอะไรทั้งนั้นผมจะไม่ยอมเสียเธอไปอีกพี่ชายบอกแฮจินเรื่องที่เขาจะพานางเอกมาพบพ่อแม่เพื่อเอาอีนากรุ๊ปมาให้พ่อแม้จะโทรบอกพ่อแต่ก็โดนห้ามไว้พอจัดการเรียบร้อยเขาจะเป็นคนบอกเองนางเอกดื่มกับกวางนามจนเผลอพูดถึงเรื่องที่ไอ้บ้านั่นแต่พอกวางนามถามว่าเป็นใครเธอก็บอกว่าเป็นแค่คนคนหนึ่งจีโฮบอกในเมื่อนางเอกวางมือแล้วคุณจะไม่เจอผู้ชายแบบนั้นอีกแล้วใช่ไหมครับนางเอกจึงยิ้มกลบเกลื่อนกวางนำบอกเรื่องที่เขาโดนแฮจินไล่ออกและแฮจินทำตัวแปลกๆเคลียร์ปัญหาเคลียร์ใจกับจีโฮคิดว่าแฮจินพูดอะไรสักอย่างเหมือนเป็นการบอกลาด้านแฮจินก็บอกทุกคนจะเลิกเป็นนักแสดงทนายจึงให้เขาคิดดูอีกทีเพื่อนางเอกเขาถึงกับต้องโยนชีวิตที่ต้องการวันรุ่งขึ้นแฮจินออกมาพูดเรื่องข่าวที่เกิดขึ้นและยอมรับว่าเขาเป็นลูกชายคนสุดท้องของคังจินกรุ๊ปทำให้พี่ชายของเขาโมโหมากแฮจินบอกเขาจะวางมือและลาออกจากวงการบันเทิงขอบคุณแฟนคลับที่ทำให้เขามีทุกวันนี้หลังแถลงข่าวเสร็จแฮจินก็เดินออกไปด้วยความเศร้าก็จบลงไปแล้วนะคะสำหรับตอนที่13ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้เกียวโตด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ